สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีที่บ้านได้ทำบุญ เราจะทำกันเป็นประจำทุกปีนะคะ ก็เหนื่อยเหนื่อยว่า เอ๊ะ นิมนต์พระที่ไหน ทำยังไงดี อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบดูเหมือนไม่ยาก แต่มันละเอียดอ่อนมากเลย แต่จนเราไปครั้งหนึ่งเราไปงานบ้านเพื่อน ก็เอ้ย อันนี้บุญรักษา สีก็สวย อุ้ยทำไมเลิศ เหมาะกับบ้านเราเลย อะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเราบอก เออ ลองติดต่อพี่เขาซิว่าเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ให้เบอร์แนะนำมา แล้วก็จัดกันเมื่อปีได้สามปีละ ปีนี้เป็นปีที่สาม ก็รู้สึกประทับใจ เพราะว่าใครมาก็ต้องถามว่าจัดยังไง ทำไมจอยมีอุปกรณ์ครบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคนก็ต้องต้องถูกใจและประทับใจเหมือนที่เราเป็น แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เราสบาย เราไม่ต้องยุ่งกับการที่จะมาต้องไปนิมนต์พระ เราอยากได้พระที่ไหนเราแจ้งเขาได้เลย ทุกอย่างจัดสรรเรียบร้อย อยากได้หิ้งพระชุดเล็กชุดใหญ่บ้านเล็กเราก็จัดเล็ก วันไหนเราจัดใหญ่เราก็ชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ๊ยสบายได้แต่งตัวสวยเนี่ยค่ะ ไม่งั้นนะหัวฟูไม่ได้สวยอย่างเงี้ยค่ะ นั่งสวดมนต์สบายสบายค่ะ